เรามีปัญหาเรื่องโช้คหลังก็คือ มันปั่นในลูกไดโน่ไม่ได้อะ ล้อมันดีดอย่างเงี้ยแล้วม้ามันไม่ลงไดโน่มันไม่ลงลูกกลิ้ง สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับแล้วก็ 20W 50 รถเกียร์รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับจังคักมือนี้เจอของแรงเลย วันนี้ เราจะมา จูนซุปเปอร์โอเพ่นละลายทรัพย์ของน้ามาโนชเซอร์วิสนะครับ อันนี้เป็นสเปคต่างประเทศนะเป็นสเปคต่างประเทศต้องใช้น้ำมัน ออกเทนปกติเนี่ยซุปเปอร์บ้านเราเนี่ยจะใช้ ไนโตรมีเทนนะครับแต่นี่คือเอาไปวิ่งต่างประเทศนะครับก็ต้องเป็น ออกเทน ก็เลยต้องเปลี่ยนหัวชงหัวฉีดได้จูนใหม่หมดนะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้แรงหรือเปล่าอันนี้ลูกอะไรนะ
81
81
ชัก7
ชัก7ของ CB นะครับ
มันชัก7ของ Exciter
ฟังนะ ชัก7 Exciter
ท่อนล่างมัน Exciter นะ
อ๋อทาร่า Exciter
ใช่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 ท่อนบน
เยี่ย
CBR
เดี๋ยวทำยากผ่านไม่นะอ๋อดูดิ หัว CBR นะเครื่อง Exciter นะ ชัก7 Exciter ก็ประมาณชัก8เวฟนะครับ ก็หัว CBR ฝา CBR โอ้หลายรุ่นหลายรุ่นจัดเรือนเนี่ยเรือนจำชื่อรุ่นไม่ได้มันเป็น ER จำไม่ผิดอ่ะ
ER
ER นะครับ
650
สองลิ้นเร่งนะดูใกล้ๆนี่จังครับ โอ
คันนี้สองหัวเทีย้น
หัวเทียนกับสองหัวโอ้นี่เห็นป่ะนี่ โอ้จังแห้งจังแห้ง แล้วก็นี่ก็นาฬิกาเอาไว้คนขี่ดูว่ากี่โมงกี่โมงเวลาขี่มอไป โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบนไดโน่เดี๋ยวเติมน้ำมันติดเครื่อง ต้องเจาะอากาศ มันไม่มีอากาศเข้า หน่อยนึงครับ
ตั้งมาไหมล่ะ
นิดนึงครับตั้งนิดนึงดีกว่าครับจะได้ติดง่าย ฮะ เอ้า มันไม่ปั่นลูกกิ้ง <laughs> มันกระโดด โอเคน้องโอ้ยหูแสบหูดับแล้ว <laughs> โอเคแล้วฝากตามคันนี้ด้วยเพราะตอนนี้มีปัญหาเรื่องโช้คหลังนะ เรามีปัญหาเรื่องโช้คหลังก็คือ มันปั่นในลูกไดโน่ไม่ได้อะ ล้อมันดีดอย่างเงี้ยแล้วม้ามันไม่ลงไดโน่มันไม่ลงลูกกิ้ง ก็หูดับไปเลยวันนี้ ฝากติดตามน้ำมาโนเซอร์วิสด้วย ซุปเปอร์น้ำมันออกเทนนะน้องๆจังฮะ ไป
ก168เว้ยก168เว้ยก168เว้ย